อาเซียนหรือสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เป็นกลุ่มในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเป็นกลุ่มประเทศที่มีความนิยมเรื่องฟุตบอลเป็นอย่างมากและคลิปนี้ผมจะพาไปดูกันว่าสนามฟุตบอลประจำชาติในอาเซียนจะมีความสวยความจุและความอลังการขนาดไหนถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลย 10+1 สนามฟุตบอลประจำชาติอาเซียนที่มีบวก1มานั้นก็คือประเทศติมอร์เลสเตติมอร์เลสเตเป็นหนึ่งในประเทศในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และเป็นประเทศเดียวที่ยังไม่เข้าร่วมอาเซียน ภาพและวิดีโออาจไม่ใช่ปัจจุบันของสนามเหล่านั้นนะครับ สนามกีฬาโอลิมปิกแห่งชาติพนมเปญหรือที่มีสำเนียงเขมรว่า
ពហុកីឡដ្ឋានជាតិអូឡាំពិកភ្នំពេញ ប្រទេសកម្ពុជា។
สนามกีฬาแห่งนี้เริ่มสร้างขึ้นในปีค.ศ. 1963 และแล้วเสร็จในปีค.ศ. 1964 โดยมีดีไซเนอร์แวนโมลีแวนเป็นผู้ออกแบบใช้กำแพงดินขนาดใหญ่เพื่อสร้างสนามกีฬาโดยขุดดินกว่า 500,000 ลูกบาศก์เมตรเพื่อสร้างพื้นสนามสาเหตุที่สร้างสนามกีฬาแห่งนี้นะครับผมก็ไม่เป็นที่แน่ชัดมากนะแต่มีการสันนิษฐานว่าอาจถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นเจ้าภาพในการแข่งขันกีฬาแหลมทองในปีค.ศ. 1963 หรือซีเกมครั้งที่ 3 แต่ก็ได้ถูกยกเลิกออกไปเนื่องจากสมัยนั้นเนี่ยกัมพูชามีปัญหากับไทยกรณีพิพาทเรื่องเขาพระวิหารซึ่งกัมพูชาเห็นว่าประเทศไทยเป็นเจ้าของกีฬาแหลมทองจึงยกเลิกการแข่งขันไปนั่นเองสนามกีฬาโอลิมปิกแห่งชาติเวอร์ชั่นประเทศกัมพูชานั้นตั้งอยู่ในเมืองพนมเปญเมืองหลวงของกัมพูชามีความจุถึง 50,000 ที่นั่งแต่ถ้าเอาเข้าจริงๆเนี่ยเคยจุคนได้ถึง 70,000 ที่นั่งกันเลยทีเดียวแต่เราก็ไม่ต้องตกใจนะครับว่าทำไมจุได้เยอะจังเพราะสนามแห่งนี้เนี่ยยังไม่มีการติดตั้งเก้าอี้นั่นเอง สนามกีฬาแห่งชาติติมอร์เลสเตหรือที่มีสำเนียงโปรตุเกสว่า
Estádio Nacional de Timor-Leste.
สนามกีฬาแห่งชาติติมอร์เลสเตเป็นสนามกีฬาอเนกประสงค์ที่ตั้งอยู่ในเมืองหลวงของติมอร์นั่นก็คือดิลีนั่นเองซึ่งเป็นสนามที่ใหญ่ที่สุดแล้วในประเทศเล็กๆทางตอนใต้แห่งนี้สนามดังกล่าวเป็นสนามเหย้าของชาติติมอร์เลสเตมีสมาคมฟุตบอลติมอร์เลสเตเป็นเจ้าของสร้างขึ้นในปีค.ศ. 1980 สมัยที่พวกเขายังเป็นส่วนหนึ่งของประเทศอินโดนีเซียอยู่เลยสนามแห่งนี้มีความจุทั้งสิ้น 5,000 ที่นั่งแต่ตอนนี้ก็ไม่ทราบแน่ชัดนะครับผมว่าปัจจุบันเนี่ยสนามแห่งนี้มีความจุเท่าไหร่แต่น่าจะประมาณ 13,000 ที่นั่งนะ สนามราชมังคลากีฬาสถาน หรือที่มีสำเนียงอังกฤษว่า
Rajamangala National Stadium.
สนามแห่งนี้สร้างเมื่อปีค.ศ. 1969 โดยคณะรัฐมนตรีนำโดยนายกรัฐมนตรีจอมพลถนอมกิติขจร มีมติเห็นชอบด้วยกับโครงการจัดสร้างสนามกีฬาที่หัวหมากขนาดความจุ 100,000 คนด้วยงบประมาณ 40 ล้านบาท ซึ่งเสนอเข้าที่ประชุมตามที่องค์การส่งเสริมกีฬาแห่งชาติหรืออสกท.ที่ปัจจุบันเนี่ยเป็นกกท.นะครับ หรือว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยนั่นเอง โดยได้นำเสนอมาแต่ยังไม่มีการก่อสร้างเนื่องจากไม่มีงบที่มากพอ จนกระทั่งในปีค.ศ. 1985 นายไพบูลย์วัชรพันธ์ ผู้ว่าการกกท.คนแรกเสนอของงบประมาณ 500 ล้านบาท เพื่อก่อสร้างสนามกีฬากลางขนาดความจุ 80,000 ที่นั่ง จนกระทั่งแล้วเสร็จเมื่อวันที่ 31 พฤษภาคม ค.ศ. 1995 รวมระยะเวลาก่อสร้างเนี่ย 2,444 วัน คิดเป็นเงินทั้งหมด 630 ล้านบาท โดยเกินไปถึง 130 ล้านบาทกันเลย ราชมังเคยจุคนได้ถึง 65,000 ที่นั่ง แต่ปัจจุบันก็ลดเหลือ 49,000 ที่นั่ง และเพิ่มมาเป็น 51,522 ที่นั่งในเวลาต่อมา โดยสนามกีฬาแห่งนี้ตั้งอยู่ที่แขวงหัวหมากเขตบางกะปิ กรุงเทพมหานคร สนามกีฬาแห่งชาติฮัสซานัมโบเกีย หรือที่มีสำเนียงมาลายูว่า
Hassanal Bolkiah National Stadium.
สนามกีฬาแห่งชาติฮัสซันัลโบเกียตั้งอยู่ที่เมืองเบอรากัตในเขตปริมณฑลของกรุงบันดาเสรีเบกวัน เมืองหลวงของบรูไนนั่นเอง เริ่มก่อสร้างเมื่อปีค.ศ. 1980 แล้วสร้างเสร็จในปีค.ศ. 1983 สนามแห่งนี้นะครับสร้างโดยห้างหุ้นส่วนจำกัด SAA และใช้งบประมาณก่อสร้างไปกว่า 100 ล้าน USD ซึ่งเป็นสนามกีฬาขนาดใหญ่อันดับ 4 ของประเทศบรูไน และในปีค.ศ. 1999 สนามแห่งนี้ก็เป็นสนามกีฬาหลักของกีฬาซีเกมครั้งที่ 20 ที่ประเทศบรูไนเป็นเจ้าภาพ สนามกีฬามีความจุราวๆ 28,000 ที่นั่ง มีกรมพัฒนาเยาวชนและกีฬาเป็นเจ้าของ สนามดังกล่าวนะครับผมตั้งชื่อตามสุลต่านอัสซันัลโบเกีย ประมุขคนปัจจุบันของบรูไนที่อยู่ในตำแหน่งมาตั้งแต่ปี 1967 สมัยยังเป็นรัฐในอารักขาของสหราชอาณาจักร สนามกีฬาตูวุนนะ หรือศูนย์ฝึกอบรมเยาวชนสนามกีฬาตูวุนนะ หรือที่มีสำเนียงพม่าว่า
သုဝဏ္ဏလူငယ်လေ့ကျင့်ရေးကွင်း။
สนามแห่งนี้เป็นสนามกีฬาอเนกประสงค์ในเมืองย่างกุ้งประเทศเมียนมา ส่วนปีในการสร้างเนี่ยผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะผมว่าวันไหน สนามกีฬามีความจุ 32,000 ที่นั่ง มีขนาดเล็กแต่ทันสมัยกว่าสนามกีฬานายพลองซาน นอกจากสนามแห่งนี้จะใช้เป็นสนามเหย้าของทีมชาติเมียนมาแล้ว สนามแห่งนี้ก็ยังใช้ในการจัดการแข่งขันในร่มอย่างการแข่งขันศิลปะการต่อสู้แบบผสมผสานโดยวันแชมเปี้ยนชิพ สนามกีฬาปานาอันปาร์คแอนด์สเตเดียมหรือที่มีสำเนียงฟิลิปปินส์ว่า
Panaad Park Stadium and Stadium.
สนามแห่งนี้นะครับสร้างขึ้นเมื่อสิงหาคม ค.ศ. 1997 และแล้วเสร็จในเดือนเมษายน ปี ค.ศ. 1998 ออกแบบโดยสมาคมสถาปนิกยูไนเต็ด เป็นสนามกีฬาอเนกประสงค์ในสวนและศูนย์กีฬาปานาอัน บารังไกมาซีลิงกัน นครบาโคลอส ประเทศฟิลิปปินส์ สวนและสนามมีพื้นที่กว่า 25 เฮกตาร์ หรือ 156.25 ไร่ และจุดเด่นของสนามนี้อีกอันนึงเลยเนี่ยก็คือมีต้นยูคาลิปตัสทั้งหมด 60,000 ต้น ปานาอันใช้จัดการแข่งขันกีฬาโดยเฉพาะฟุตบอล เคยใช้จัดงานซีเกมปี 2005 และ AFC Challenge Cup ปี 2012 รอบคัดเลือกนัดเจอกับมองโกเลีย โดยนัดนั้นเนี่ยถือว่าเป็นนัดที่มีคนเข้าไปชมมากที่สุดแล้วนะครับ นั่นก็คือ 20,000 ที่นั่ง สนามกีฬาแห่งชาติบูกิจาริว หรือที่มีสำเนียงมาลายูว่า
Bukit Jalil National Stadium.
สนามกีฬาแห่งนี้สร้างขึ้นเมื่อวันที่ 1 มกราคม ค.ศ. 1995 สร้างขึ้นเพื่อเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันเครือจักรภพในปี 1998 ซึ่งมหกรรมกีฬานี้นะครับก็น่าจะคล้ายๆอาเซียนนะ แต่ว่าจะเอาประเทศที่เคยเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษมาแข่งขันกันนั่นเอง สร้างเสร็จในวันที่ 1 มกราคม ค.ศ. 1998 สนามนะครับตั้งอยู่ที่บูกิจาริว กัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย บูกิจาริวเป็นสนามเหย้าของทีมชาติมาเลเซีย และเป็นสนามฟุตบอลที่มีความจุมากที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยมีความจุอยู่ที่ 87,411 ที่นั่ง และเป็นหนึ่งในไม่กี่สนามแห่งภูมิภาคนี้ที่มีสถานีรถไฟฟ้าเป็นของตัวเอง ตัวสนามจะมีรัฐบาลมาเลเซียเป็นเจ้าของ สนามกีฬาแห่งชาติลาว หลัก 16 หรือที่มีสำเนียงอังกฤษว่า
Lao National Stadium Lak 16.
สนามแห่งนี้เป็นสนามกีฬาแห่งใหม่ที่สร้างขึ้นในบริเวณที่เคยเป็นป่ารกร้าง สนามแห่งนี้นะครับตั้งอยู่ที่กรุงเวียงจันทน์เมืองหลวงของสปป.ลาว โดยวันและเวลาการสร้างเนี่ยก็ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าไม่มีข้อมูลเลย แต่สร้างก่อนปีค.ศ. 2009 แน่นอน โดยสนามแห่งนี้เป็นสนามที่สร้างขึ้นใหม่เพื่อใช้ในการจัดการแข่งขันฟุตบอลและกีฬาและยังใช้เป็นสถานที่จัดพิธีเปิดและพิธีปิดในกีฬาซีเกมส์ ค.ศ. 2009 ที่กรุงเวียงจันทน์เป็นเจ้าภาพ สนามกีฬาแห่งนี้ทางการจีนช่วยดำเนินการด้านการเงินและการก่อสร้างทั้งหมดบนพื้นที่ 700 ไร่ สนามกีฬาแห่งชาติลาวหลัก 16 มีความจุทั้งสิ้น 25,000 ที่นั่ง สนามกีฬาหมีดิ่ง หรือที่มีสำเนียงเวียดนามว่า
Sân vận động Mỹ Đình.
สนามแห่งนี้มีแนวคิดที่จะสร้างขึ้นตั้งแต่ปีค.ศ. 1998 แต่ก็ได้ข้อสรุปจริงๆเนี่ยก็เดือนกรกฎาคมปีค.ศ. 2000 เลย นายกรัฐมนตรีฟานวันคายได้อนุมัติโครงสร้างสนามกีฬาใจกลางสนามกีฬาแห่งชาติเวียดนาม เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันซีเกมส์ปีค.ศ. 2003 โดยมีบริษัท 4 แห่งได้แก่ ฮานอยอินเตอร์เนชั่นแนลกรุ๊ป ฟิลิปโฮสมัน บอวิด และเรนานคีสโตน เข้าร่วมในการประมูลการก่อสร้างสนามกีฬา โดยการประมูลเนี่ยก็เป็นไปอย่างทุลักทุเลเลยครับผม มีเรื่องเกี่ยวกับคอร์รัปชันมามากมาย แต่ท้ายที่สุดบริษัท HIHG หรือ Hanoi International Group ก็ชนะไป และลงนามในสัญญาผูกมัดเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม คศ. 2001 และการก่อสร้างกีฬาก็เริ่มขึ้นในปีคศ. 2002 แล้วสร้างเสร็จในเดือนมิถุนายน คศ. 2003 ใช้งบประมาณไป 53 ล้าน USD หมีดิ่งเป็นสนามกีฬาเหย้าหลักของเวียดนามมาตั้งแต่ปีคศ. 2003 มีความจุราวๆ 40,192 ที่นั่ง ตั้งอยู่ในตำบลหมีดิ่ง อำเภอนามทูเลีย จังหวัดฮานอย สนามกีฬาแห่งชาติสิงคโปร์ หรือที่มีสำเนียงอังกฤษว่า
Singapore National Stadium.
เป็นสนามกีฬาอเนกประสงค์เป็นรังเหย้าของทีมชาติสิงคโปร์ โดยมีความจุสูงสุดคือ 55,000 ที่นั่ง และมีสถิติสูงสุดเนี่ยคือ 52,107 ที่นั่ง และมีสถิติสูงสุดที่มีคนเข้าไปดูมากที่สุดเลยเนี่ยคือ 52,107 คน สร้างเสร็จในปลายปีคศ 2013 และเปิดใช้อย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 30 มิถุนายน คศ 2014 สร้างบนพื้นที่เดิมของสนามกีฬาแห่งชาติ ตั้งอยู่บริเวณที่เรียกว่าคันลัง ใช้งบประมาณก่อสร้างไปถึง 1,870 ล้านเหรียญสหรัฐ ออกแบบโดยอาหรับแอสโซเซียต สถาปนิก DP AECOM มีสปอนเซอร์เป็นคณะกรรมการดูแลตามกฎหมายภายใต้กระทรวงวัฒนธรรม ชุมชน และเยาวชนของรัฐบาลสิงคโปร์เป็นเจ้าของ สนามกีฬาหลักเกอโรราบูกาโน หรือที่มีสำเนียงอินโดนีเซียว่า
Stadion Utama Gelora Bung Karno.
สนามแห่งนี้เริ่มก่อสร้างเมื่อวันที่ 8 กุมภาพันธ์ คศ. 1960 และสร้างเสร็จในวันที่ 21 กรกฎาคม คศ. 1962 โดยการก่อสร้างได้รับเงินสนับสนุนจากการกู้เงินมาจากสหภาพโซเวียตในบางส่วน โดยเมื่อสนามสร้างเสร็จสามารถจุผู้คนได้ถึง 110,000 คน และได้มีการลดลง 2 ครั้งระหว่างการปรับปรุง โดยครั้งแรกเหลือ 88,306 คน ครั้งที่ 2 ในปี 2006 ปรับปรุงเพื่อใช้สำหรับ AFC Asia Cup และหลังจากนั้นเนี่ยก็เหลือ 77,193 ที่นั่ง และจากนั้นก็ปรับปรุงอีกครั้งจนเหลือ 77,193 ที่นั่ง ปรับปรุงเพื่อใช้สำหรับเอเชียนเกม 2018 ที่ผ่านมา และเอเชียพาราเกม สนามแห่งนี้เป็นสนามกีฬาอเนกประสงค์ที่ตั้งอยู่ในศูนย์กีฬาโกโรราบูกาโนในเขตหมู่บ้านโกโรราตำบลตานะอาบัง ใจกลางกรุงจาการ์ตา เมืองหลวงของอินโดนีเซีย สนามกีฬาแห่งนี้ตั้งชื่อตามซูการโนหรือบูกาโน ประธานาธิบดีคนแรกของอินโดนีเซีย ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิป 10+1 สนามฟุตบอลประจำชาติอาเซียน ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกด Subscribe ถ้าถูกใจก็อย่ากด Dislike กันละคลิปนี้ถ้าขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ